เนี่ยมันเป็นวิธีเดียวนะที่จะทำให้มินลี่สามารถที่จะอยู่ที่บ้านเดียวกับเธอไปตลอดได้ จะให้มินลี่แต่งงานกับลูกชายไปเพราะลูกชายต้องไปประจำการในกรมทหาร เธอทั้งสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับเรา อีฟนะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะในจักรวาลเลสเบี้ยนหรือจักรวาลหญิงรักหญิงในช่อง Eve KK ในวันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบการดูหนังหญิงรักหญิง หรือว่าหนังเลสเบี้ยนนะคะหรือเป็นคนหนึ่งที่ชอบผู้หญิงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่ถ้ามีคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนก็จะไม่พลาดทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนค่ะ และจากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้พาเพื่อนเนี่ยย้อนไปดู4หนังเลสเบี้ยนไต้หวันกันไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะเราก็เลยจะพาไปดูหนังเลสเบี้ยนในฝั่งของจีนกันบ้างสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์ขอกันเข้ามาเนี่ยวันนี้เราก็มาทำให้แล้วนะคะสำหรับประเทศจีนเองนะคะ ก็ถือเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก คือมีมากถึง 1,400 ล้านคนกันเลยทีเดียว ซึ่งก็แน่นอนว่าในจำนวนคนมากมายเหล่านี้นะคะ ก็จะต้องมีผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นจำนวนมากตามอัตราส่วนของประชากรที่เพิ่มขึ้นด้วยเนาะแต่ว่าสังคมประเทศจีนเนี่ยเพื่อนก็เหมือนบ้านเราแหละก็คือเป็นประเทศเอเชียเนาะก็จะยังไม่ได้เปิดกว้างในเรื่องของความรักระหว่างเพศเดียวกันมากเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคะก็จะยังไม่ค่อยเปิดเผยเนาะว่าตัวเองเนี่ยคบกับเพศเดียวกันอะไรประมาณนี้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะก็จะเก็บเอาไว้เป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่านะคะแต่ในส่วนของสื่อจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์หรือซีรีส์ต่างๆอย่างเงี้ยเราก็เห็นมีออกมากันอยู่เรื่อยๆเนาะคือก็จะเห็นได้ว่าสื่อของจีนเนี่ยก็มีความไม่ย่อท้อเหมือนกันที่จะนำเสนอแง่มุมของความรักระหว่างเพศเดียวกันอะไรพวกนี้ วันนี้นะคะเราก็เลยจะพาเพื่อนเนี่ยมาสำรวจดู 9 หนังเลสเบี้ยนจากประเทศจีนกัน ซึ่งข้อมูลในวันนี้นะคะ เราก็มาจากเว็บไซต์ lesbianman.com และเดี๋ยวเราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเนาะเพื่อนก็สามารถจะคลิกเข้าไปอ่านกันได้นะคะ และสำหรับเรื่องราวที่เรามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องย่อของหนังแต่ละเรื่องเนาะซึ่งจริงๆอ่ะเราเองก็เคยดูแค่เรื่องเดียวนะคะคือ Saving Face เพราะเรื่องนั้นเนี่ยเราเคยทำสปอยเอาไว้เนาะถ้าเพื่อนๆอยากดูเนี่ยก็สามารถที่จะคลิกที่ตัว i ตรงมุมบนด้านขวานะคะ เพื่อจะย้อนกลับไปดูกันได้ และต่อไปนี้นะคะก็จะเป็น 9 หนังเลสเบี้ยนจีน โดยเราเนี่ยก็จะนำเสนอแบบไม่ได้จัดอันดับนะคะว่าไหนเป็น the best 1 2 3 4 5 แต่จะไล่เรียงตามปีที่หนังออกฉาย จะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับหนังเลสเบี้ยนจีนเรื่องแรกนะคะ ก็ย้อนกลับไปในปีนู่นเลย 1997 ตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เกิดนะคะ ส่วนเราเนี่ยก็อายุประมาณ 6 ขวบได้เนาะก็คือหนังที่ชื่อเรื่องว่า Intimates นะคะ เรื่องราวย่อๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวย้อนไปในอดีตนะคะของคุณป้าท่านหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยมีหลานสาว ซึ่งหลานสาวนะคะก็มีแฟนหนุ่มแล้วก็แบบมีปัญหาทะเลาะกับแฟนหนุ่มอะไรเงี้ยเลยทำให้คุณป้านะคะนึกย้อนถึงความรักของตัวเองในอดีต หนังก็จะตัดภาพไปในอดีตนะคะก็จะมีหญิงสาวคนหนึ่งนะคะที่พ่อแม่ของเธอเนี่ยเป็นคนยากจน แล้วก็ติดหนี้คนอื่นเอาไว้ค่ะ แล้วทีนี้พ่อก็แบบไม่มีเงินเลยไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็เลยจะเอาลูกสาวเนี่ยไปขัดดอกนะคะ คือยกให้เขาไปเพื่อแบบใช้หนี้ซึ่งก็หมายความว่าลูกสาวเนี่ยก็จะต้องไปแต่งงานให้นะคะ เพื่อเป็นการใช้หนี้แทนพ่อแม่ของตัวเอง หญิงสาวคนนี้นะคะก็เลยเข้าทำพิธีที่เรียกว่าจีซอ ก็คือเป็นการที่จะรักษาพรหมจรรย์นะคะไม่แต่งงานไปตลอดชีวิต ซึ่งการที่เธอทำแบบนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะเป็นการป้องกันตัวเองนั่นแหละ แต่สุดท้ายเนี่ยพอเจ้าหนี้มาที่บ้าน พ่อกับแม่ของเธอเนี่ยก็ไม่มีเงินจะจ่ายก็เลยจะต้องยกลูกสาวก็คือเธอเนี่ยให้เขาไปอยู่ดี ซึ่งมันทำให้เธอทุกข์ใจมาก ระหว่างที่เกิดเหตุการณ์ทวงหนี้แล้วก็เตรียมจะส่งตัวลูกสาวเพื่อไปขัดดอกนี้นะคะ ก็ได้มีคุณนายคนหนึ่งนะคะ นั่งเรือผ่านมาเห็นเหตุการณ์นี้เข้า เธอเนี่ยก็เลยโยนถุงเงินนะคะมาให้เพื่อเป็นการที่จะไถ่ตัวหญิงสาวคนนั้น แล้วเรือนะคะก็แล่นผ่านไปโดยที่หญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าคุณนายคนนั้นเนี่ยเป็นใคร และต่อมานะคะหญิงสาวคนนั้นเนี่ยก็ไปสมัครงานที่โรงงานทอผ้าแห่งหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่าก็ไปพบกับคุณนายคนนั้นนะคะ เธอเนี่ยเป็นเมียคนที่8นะคะของเจ้าของโรงงานทอผ้า หญิงสาวคนนั้นนะคะ พอเห็นเนี่ยก็จำได้ทันทีว่าเป็นคนที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ เธอเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยเหลือดูแลคุณนายที่8นะคะ จากคุณนายอีก 7 คนที่คอยรุมทำร้ายเพราะว่าอิจฉาริษยาเธอ จากนั้นนะคะด้วยความใกล้ชิดเนี่ยก็ทำให้ทั้งคู่เกิดความรู้สึกห่วงใยเกิดความรู้สึกผูกพันจนกลายเป็นความรู้สึกดีๆมากขึ้นจนมันมากกว่าเพื่อน แต่ว่าเรื่องนี้นะคะก็ค่อนข้างจะดราม่าแต่ตอนจบถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ และในกระทู้พันทิปกระทู้หนึ่งนะคะก็ได้มีเพื่อนๆเนี่ยมาแชร์ภาพแล้วก็เล่าเรื่องราวเอาไว้ ซึ่งเขียนเอาไว้ดีมากแล้วก็อ่านแล้วก็ยิ้มตามเลยนะคะ และข่าวดีก็คือว่าหนังเต็มๆที่เป็นซับไทยของเรื่องนี้นะคะ เราลอง search ดูแล้วแล้วก็มีใน YouTube ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ description ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเนาะถ้าเพื่อนๆอยากดูก็สามารถจะคลิกตามไปดูกันได้นะคะ รู้สึกว่าเขาจะแบ่งเป็น2คลิปนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ทั้ง2คลิปเลยเนาะ และหนังเลสเบี้ยนจีนเรื่องที่2นะคะก็คือเรื่อง Peony Pavilion เป็นหนังที่ฉายในปี 2001 นะคะแต่ว่าหนังเรื่องนี้นะก็จะออกเป็นแนวโอเปร่าจีนนะก็จะเป็นละครร้องเป็นแนวงิ้วอะไรประมาณนั้น แล้วหนังเนี่ยก็เล่าเรื่องย้อนไปในอดีตนะคะในปี 2473 นู่นเลย ก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนนึงนะคะที่เธอเนี่ยเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมาก แล้วก็ได้มาแต่งงานอยู่ในบ้านของขุนนางคนหนึ่งนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็มาพัฒนาความสัมพันธ์กับลูกพี่ลูกน้องที่เป็นผู้หญิงอีกคนนึง ซึ่งทั้งคู่นะคะก็จะมีพฤติกรรมที่แบบสนิทสนมกัน มีการแบบจับมือกันหรือว่าแบบอยู่ใกล้ชิดกันอะไรเงี้ย แต่ว่าคนในบ้านอ่ะไม่มีใครสงสัยเลย เพราะว่าคิดว่าเป็นการแสดงออกแบบรักกันแบบพี่น้องปกติ ถึงแม้ว่าคนหนึ่งเนี่ยจะแต่งตัวเป็นแนวแบบผู้ชายเนาะ ก็คือแต่งตัวแบบแนวตะวันตก แต่เป็นชุดผู้ชายอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ไม่ได้มีใครสงสัยนะคะ เพราะเขาบอกว่าสังคมจีนในสมัยนั้นเนี่ยการแสดงออกความรักแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายกับผู้ชายอ่ะ ถ้าเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยแล้วแสดงความรักกันอ่ะก็จะดูเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไร แต่อันเนี้ยเป็นลูกพี่ลูกน้องเนาะ แล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นสะใภ้ที่แต่งเข้ามาในบ้านใช่ปะแต่ก็ไม่ได้มีใครสงสัยนะคะ แต่ทีนี้เราออกไปดู trailer แล้วเพื่อนๆ คือดูใน YouTube นี่แหละ แต่ว่าก็จะเป็นภาษาจีน ซึ่งเราก็ไม่ค่อยเข้าใจอีกเหมือนกันว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าจากที่ดูในคลิปอะคนที่แต่งตัวเป็นแบบ character ผู้ชายอะก็เหมือนว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะไปคบกับผู้ชายอีกคนนึงเนาะ แล้วก็ทำให้ผู้หญิงอะเศร้าสร้อยอยู่เหมือนกัน คืออันนี้ดูจากสีหน้าอย่างเดียวเลยนะ ไม่รู้เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เหมือนตอนสุดท้ายอะก็ไม่รู้ว่าสรุปแยกย้ายกันไปหรือว่าลงเอยอะไรกันยังไงนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบฟังภาษาจีนออกอะไรเงี้ย ก็แบบมาช่วยแปลให้ฟังได้นะคะ คือเหมือนเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงแล้วก็จะจบยังไงเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยก็ยังหาที่เป็นซับภาษาอังกฤษไม่เจอเหมือนกัน ก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้นะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ หนังเลสเบี้ยนจีนเรื่องที่ 3 นะคะ ก็คือเรื่อง Fish and Elephant เป็นหนังปี 2001 คือแค่ชื่อก็แปลกแล้วอ่ะเพื่อนเป็นเรื่องปลากับช้างอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือตัวเอกเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทำงานอยู่ในสวนสัตว์ เป็นคนดูแลช้างนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยก็อายุแบบใกล้จะ 30 แล้วก็ใกล้ๆกับเราแหละ ทีนี้แม่ก็เกิดความเป็นห่วงว่าลูกสาวเนี่ยจะ 30 แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานออกเรือนยังไม่มีคนดูแลเลย ซึ่งคุณป้าข้างบ้านแบบญาติๆอะไรอย่างนี้ด้วย ก็รู้สึกว่ากดดันนั่นแหละว่าทำไมไม่แต่งงานทำไมไม่มีครอบครัวอีกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งใครหลายๆคนก็น่าจะเคยเจอแหละแบบเนี้ยในชีวิตจริงเหมือนกัน แต่ตัวเธอเนี่ยก็ได้ให้เหตุผลว่าเธอเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะ มีงานทำแล้วก็อยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียวก็แบบไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่ได้ต้องการมีใคร ไม่ได้ต้องการรีบแต่งงานอะไรเลย แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะ เธอก็ไปเจอกับผู้หญิงคนนึงที่เป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าที่ขายอยู่แบบเป็นร้านเล็กๆ และทั้งคู่ก็ปิ๊งกันแล้วก็แบบย้ายมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์ แต่ในส่วนของแม่ซึ่งไม่รู้ว่าลูกสาวตัวเองเป็นเลสเบี้ยนหรือชอบผู้หญิงเลยใช่ไหมก็จะพยายามกดดันแบบอยากจะให้แต่งงานแต่งงานอยู่เงี้ย แล้วต่อมาเนี่ยก็ไม่ใช่แค่พูดแล้วนะ แต่คือเป็นการนัดเดทให้ผู้ชายมาเจอตัวลูกสาวตัวเองด้วย พอลูกสาวยืนยันว่าไม่อยากแต่งงานอย่างเงี้ยแม่ก็จะร้องไห้นะคะ เป็นการกดดันเธอ จนต่อมานะคะ เธอก็ทนไม่ไหวแล้วก็บอกกับแม่แล้วก็บอกกับทุกคนเลยญาติๆอะไรเงี้ยว่าเธอเนี่ยเป็นเก หรือว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงนั่นแหละ แล้วก็ไม่สนใจผู้ชายแล้วก็ไม่คิดจะแต่งงานด้วย แต่ว่าทุกคนน่ะกลับไม่เชื่อเหมือนแบบเป็นข้ออ้างหรือเปล่าที่จะไม่อยากแต่งงานอะไรแบบนี้ นี่ก็มาดูในส่วนของแม่บ้างนะคะ คือแม่เนี่ยก็เป็นผู้หญิงแบบเป็น single mom เนาะ ก็คือเคยแต่งงานมีสามีแหละ แต่สุดท้ายก็หย่าร้างก็คือพ่อทิ้งแม่กับเธอไป ซึ่งก็เหมือนเป็นการบอกว่าจริง ๆ การแต่งงานอ่ะมันก็ไม่ได้การันตีใช่ไหมว่าสุดท้ายแล้วชีวิตจะมีคนดูแลหรือเปล่า หรือแบบมันจะทำให้ครอบครัวอบอุ่น หรือว่ามั่นคงไหม แล้วต่อมาเธอก็ยังคงใช้ชีวิตคู่อยู่กับแฟนสาวของเธอ ก็แบบอยู่กันไปเรื่อยๆ แบบเรียบง่ายอย่างเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่าการที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขแบบเรียบง่ายอย่างเงี้ย มันคือการอยู่แบบเหมือนปลาสองตัวนะคะที่อยู่ร่วมกันในอ่างน้ำที่แบบอยู่กันแบบเย็นสบายอยู่แบบมีความสุขอะไรอย่างนี้ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อหนังแหละเป็น Fish and Elephant แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแม่เธอจะยอมรับได้ไหมนะคะ ที่ลูกสาวเนี่ยก็ยืนกรานว่าจะใช้ชีวิตแบบนี้อย่างเงี้ย แล้วแม่เนี่ยจะเลิกหาผู้ชายเพื่อมาแต่งงานกับลูกอีกหรือเปล่า ก็ต้องไปติดตามดูในหนังเต็มๆกัน สำหรับหนังเลสเบี้ยนจีนเรื่องที่ 4 นะคะ ก็คือหนังเรื่อง Butterfly เป็นหนังที่ออกฉายไปในปี 2004 เป็นเรื่องราวของฟลาเวียนะคะ คุณครูวัย 30 ปีวัยใกล้ๆกับเรื่องเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าฟลาเวียเนี่ยต่างออกไปนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยมีครอบครัวแต่งงานแล้ว และเธอก็มีสามีที่ดีนะคะ มีลูกที่น่ารักอยู่ด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์ที่แบบมันก็ดูเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วแหละ แต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ก็เหมือนโชคชะตาเนี่ยเล่นตลกกับฟลาเวีย เพราะว่าเธอเนี่ยไปบังเอิญพบกับสาวนักร้องนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งสาวคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ขี้เล่นแล้วก็มีเสน่ห์มาก แล้วก็กำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ก็ไม่รู้นะคะ แต่พอฟลาเวียเห็นปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกดึงดูดแล้วก็รู้สึกตกหลุมรักในทันที แต่เธอเนี่ยก็ได้พยายามที่จะเตือนตัวเองนะคะ ว่าเธอเนี่ยมีครอบครัวแล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้ ก็เลยหันมาโฟกัสที่ครอบครัว แล้วก็มายุ่งกับงานนะคะ เพื่อที่จะให้ลืมเรื่องราวเหล่านั้น แต่แล้วด้วยความปรารถนาลึกๆที่อยู่ในใจของเธอนะคะ ความคิดต่างๆที่แบบจะมาคอยยับยั้งเอาไว้เนี่ยมันก็ต้านไม่อยู่ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจสารภาพความรู้สึกกับสามีของเธอนะคะ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยความรู้สึกของเธอเนี่ยมันเป็นแบบไหน และมันก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วยังไง หนังเรื่องนี้นะคะก็เลยเป็นการนำเสนอในมุมมองที่แบบใครสักคนหนึ่งที่มีครอบครัวแล้วอย่างเงี้ยแล้วเพิ่งมาค้นพบความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันจะต้องก้าวผ่านความยากลำบากในการจะทิ้งชีวิตที่สมบูรณ์ของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะมายอมรับความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกชอบผู้หญิงจริงๆไงบ้างนะคะ จากชื่อหนังนะคะคือ Butterfly เนี่ยเขาก็เลยเป็นการจะเปรียบเทียบเหมือนประมาณว่าการที่จะก้าวข้ามผ่านของฟลาเวียเนี่ยมันเปรียบเสมือนการเปลี่ยนจากดักแด้นะคะ ไปเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยที่จะได้โบยบินออกไปอะไรแบบนั้น ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วฟลาเวียเนี่ยเธอจะได้เป็นผีเสื้ออย่างที่ใจเธอต้องการหรือเปล่า และหนังเลสเบี้ยนจีนเรื่องที่ 5 นะคะ ก็คือหนังเรื่อง Saving Face เป็นหนังในปี 2004 ซึ่งอันนี้นะคะเป็นหนังจีนเรื่องเดียวเลยที่เราเคยดู เพราะว่าเราเคยทำคลิป spoil กันไว้สำหรับเรื่องย่อนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวชาวอเมริกันเชื้อสายจีน ก็คือเป็นคนจีนที่อยู่ในอเมริกานั่นแหละ ก็จะเป็นเรื่องระหว่างหมอวิวกับคุณหนูวิเวียนนะคะ ซึ่งหมอวิวเนี่ยเธอก็มาแยกบ้านอยู่คนเดียวแบบทำอาชีพหมอของเธอนั่นแหละ แต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะ คุณแม่ของเธอเนี่ยก็หนีออกจากบ้านหนีออกจากบ้านที่มีคุณตาคุณยายนั่นแหละ เพราะว่าตัวเองเนี่ยตั้งท้องโดยที่ไม่ยอมบอกนะคะว่าใครเป็นพ่อ ก็เลยหนีมาอยู่บ้านลูกสาว แล้วก็มาโป๊ะตรงที่ว่ามาเจอลูกสาวตัวเองเนี่ยคบผู้หญิงก็คือคบกับคุณหนูวิเวียนเนาะ ซึ่งตอนแรกอะทั้งคู่ก็แบบพยายามปกปิดเอาไว้นะคะ ไม่ยอมบอกก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย คือในฝั่งของหมอวิวอะก็จะแคร์ครอบครัวอยู่ไง เพราะว่าครอบครัวเป็นคนจีนที่แบบหัวโบราณหน่อยก็คือยังไม่ค่อยยอมรับเรื่องอะไรแบบนี้ แต่ว่าในฝั่งของคุณหนูวิเวียนเนี่ยเธอก็ค่อนข้างจะหัวสมัยใหม่นะคะ ก็จะไม่ได้แคร์สายตาของคนอื่น ก็ต้องการที่จะคบกันแบบเปิดเผยสบายใจอะไรอย่างเงี้ย แต่หมอวิวก็แบบคอยปกปิดแม่คอยปกปิดทุกคนเอาไว้นะคะ สุดท้ายมันก็เลยเกิดเป็นการแบบตัดสินใจกันขึ้นนะคะ ว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ชอบเรื่องนี้กันมาก เพราะว่าเคมีของทั้งคู่เข้ากันนะคะ ระหว่างคุณหมอที่แบบนิ่งๆเนาะ แล้วก็คุณหนูที่แบบค่อนข้างจะขี้งอนเอาแต่ใจอะไรนิดนึง ก็นั่นแหละเพื่อนก็สามารถที่จะไปดูเรื่องราวเต็มๆกันได้นะคะ ว่าสุดท้ายเนี่ยทั้งคู่จะลงเอยกันยังไง สำหรับหนังเลสเบี้ยนจีนเรื่องที่ 6 นะคะ ก็คือเรื่อง Floor by Love เป็นหนังสัญชาติจีนญี่ปุ่นนะที่ออกฉายในปี 2005 เป็นเรื่องราวของเจเน็ตกับคาร่า โดยเจเน็ตเนี่ยก็เป็นแอร์โฮสเตสสาวชาวญี่ปุ่นนะคะที่มาอยู่ที่แคนาดาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ส่วนคาร่านะคะก็เป็นจิตแพทย์ชาวจีนที่อยู่ในแคนาดานั้นด้วยเหมือนกัน ทั้งคู่เนี่ยก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมา 3 ปีกว่าๆ แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะ น้องชายของคาร่าเนี่ยก็จะแต่งงาน และเจเน็ตก็มารู้เข้า เธอก็เลยแบบอยากจะแต่งงานกับคาร่าบ้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแม่ของเธอรับได้นะไม่ได้ว่าอะไรเรื่องที่แบบมีแฟนเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะต่างจากครอบครัวของคาร่าที่ถึงแม้ว่าจะเป็นครอบครัวที่อยู่ในแคนาดานะ แต่ว่าเขาก็ยังเป็นพ่อแม่ชาวจีนที่แบบยังไม่ยอมรับเรื่องอะไรแบบนี้ เธอก็เลยจะปกปิดเรื่องนี้กับพ่อแม่ไว้ตลอด เวลาที่พ่อแม่จะมาเยี่ยมเธอที่อพาร์ตเมนต์เนี่ย พวกรูปคู่หรือรูปอะไรที่เกี่ยวกับแฟนเนี่ยก็จะเก็บไปให้หมดเลยนะคะ ไม่ให้พ่อแม่เห็น แล้วก็บอกว่าเจเน็ตเนี่ยเป็นแค่ roommate นะคะ เป็นเพื่อนร่วมห้องแชร์ห้องกัน ซึ่งพอหลาย ๆ ครั้งเข้าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เจเน็ตอะรู้สึกน้อยใจรู้สึกแบบน้อยขึ้นมา จนสุดท้ายอะเธอก็ไม่อยู่แล้วกลับไปอยู่บ้านแม่ดีกว่าก็ปล่อยให้คาร่าอยู่บ้านคนเดียวไป ซึ่งตัวคาร่าเองอะก็ไม่ใช่ไม่รักเจเน็ตนะแต่ว่าเหมือนก็กลัวพ่อแม่จะไม่ยอมรับอะไรเงี้ยก็เครียดแหละว่าจะเอายังไงคือแฟนก็จะเท แล้วแบบพ่อแม่ก็ไม่รู้จะบอกยังไงอะไรเงี้ยก็จะเกิดเป็นความยากลำบากนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยเธอจะตัดสินใจยังไงกับเรื่องนี้ และหนังเนี่ยก็ได้เล่าอีกมุมหนึ่งนะเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มวัย 14 ปี ชื่อว่าเจสซี่ซึ่งเขาเนี่ยมีคุณพ่อที่เป็นเกย์นะแล้วก็เลิกกับคุณแม่ไปแล้วคุณแม่ก็แบบแต่งงานใหม่มีคุณพ่อคนใหม่อะไรเงี้ยแต่อยู่มาวันหนึ่งเจสซี่ก็มาค้นพบตัวเองว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวเขาเองก็เป็นเกย์เหมือนกันแล้วก็บังเอิญจังหวะที่พ่อที่เป็นเกย์เนี่ยก็มาเยี่ยมหาเขาพอดีสองคนพ่อลูกก็เลยเหมือนเข้าอกเข้าใจกันมากๆนะคะและเขาก็ชวนให้ลูกเขาเนี่ยไปอยู่ที่นิวยอร์กกับเขาด้วยเพราะว่าตัวเขาอะทำอาชีพเป็นนักแสดงอยู่ที่นั่นก็แบบอยากจะพาลูกไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเจสซี่ก็แบบอยากไปด้วยแหละอยากไปอยู่กับพ่อเขาด้วยแต่เรื่องราวมันก็แบบไม่ได้ราบรื่นไงเพราะว่าครอบครัวเขาก็ไม่อยากให้ลูกชายออกจากบ้านไปหนังเรื่องนี้ก็เลยถือเป็นหนังที่แบบนำเสนอเรื่องราวได้หลายมิตินะคะไม่ได้เป็นแค่เรื่องเลสเบี้ยนอย่างเดียวแต่ว่ายังมีเรื่องในมุมของชายรักชายนะคะแล้วก็เป็นหนังที่นำเสนอความหลากหลายทางเพศอะแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวแบบความรักความเข้าใจกันระหว่างคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้ด้วย และหนังเลสเบี้ยนจีนเรื่องที่ 7 นะคะ ก็คือเรื่อง The Chinese Botanist Daughters เป็นหนังที่ออกฉายในปี 2006 ซึ่งเรื่องนี้จริงๆมีเพื่อนคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาให้เราไปหาดูกันหลายคอมเมนต์แล้วนะคะ ก็กำลังพยายามจะหาหนังเต็มๆมาดูอยู่เหมือนกันเนาะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะได้มาทำคลิปกันอีกนะคะสำหรับเรื่องย่อของหนังนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของมิลลี่ เด็กสาวที่หน้าตาลูกครึ่งลูกครึ่งนะคะ เธอเนี่ยกำพร้าตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะไปเรียนต่อทางด้านสมุนไพรที่เกาะแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเกาะที่แบบมีนักพฤกษศาสตร์ชื่อดังอยู่ที่นั่นนะคะ ที่เขาแบบว่าปลูกสมุนไพรแล้วก็ทำหน้าที่สอนอยู่ตรงนั้น โดยนักพฤกษศาสตร์คนนี้เนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นคนที่เก่งมากๆแล้ว เขาเนี่ยยังเป็นคนที่ดุแล้วก็เข้มงวดมากๆอีกด้วย โดยตัวเขานะคะก็มีลูกสาวอยู่คนนึงแล้วก็ลูกชายอีกคนนึง แต่ว่าลูกชายอ่ะไปเป็นทหารเนาะก็เลยไม่ได้อยู่ที่บ้าน ทีนี้เนี่ยพอหมินลี่เข้าไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นนะคะ นอกจากจะไปเรียนรู้วิชาทางด้านสมุนไพรแล้วเนี่ยเธอก็ได้ไปสนิทสนมกับลูกสาวของนักพฤกษศาสตร์คนนั้นด้วย ก็คืออารมณ์เหมือนหมินลี่ก็ไปกินนอนไปอยู่ประจำที่นั่นแหละ และเมื่ออยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะหมินลี่กับลูกสาวของนักสมุนไพรเนี่ยก็ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น จนเกิดเป็นความผูกพันและทั้งคู่นะคะ ก็รักกัน แต่แล้ววันหนึ่งนะคะ ลูกชายของนักสมุนไพรก็เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้าน ก็คืออารมณ์เหมือนแบบพอไปเข้ากรมใช่ไหมก็จะมีช่วงที่แบบได้กลับมาเยี่ยมบ้านนิดนึงอะแล้วก็ค่อยกลับไปใหม่อะไรเงี้ยคือเรื่องราวมันกำลังจะดีแล้วแหละ แต่เผอิญว่าลูกชายที่กลับมาเนี่ยก็ดันมาตกหลุมรักมิลลี่นะคะ แล้วก็จะแต่งงานกับเธอ แต่มิลลี่เธอไม่ได้มีใจให้ลูกชายนักสมุนไพรนะคะ แต่เธอรักกับลูกสาว ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นเหมือนปัญหาว่าเธอไม่อยากแต่งงานกับลูกชายหรอก แต่ว่าลูกสาวนักสมุนไพรก็เหมือนออกหัวคิดว่าเนี่ยมันเป็นวิธีเดียวนะที่จะทำให้มิลลี่สามารถที่จะอยู่ที่บ้านเดียวกับเธอไปตลอดได้ ก็เลยเหมือนตกลงกันว่าจะให้มิลลี่แต่งงานกับลูกชายไป เพื่อที่แบบว่าพอลูกชายต้องไปประจำการในกรมทหารใช่ไหมเธอทั้งสองคนก็จะได้อยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้ มินลี่ซึ่งเป็นสาวลูกครึ่งนะคะ ก็เลยตกลงแต่งงานกับลูกชายของนักสมุนไพรโดยที่แบบไม่ได้เต็มใจนัก แต่ที่ทำอย่างนั้นก็เพื่อที่จะได้อยู่กับลูกสาวของนักสมุนไพรได้ตลอดเนาะแต่เรื่องราวหลังจากนี้นะคะมันจะลงเอยยังไงเนี่ยเราก็ต้องไปหาดูหนังเต็มๆกันอีกเหมือนกัน เรื่องนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะพยายามหามาดูให้ได้เลยนะคะเพราะว่าพล็อตเรื่องเนี่ยน่าสนใจมาก แล้วก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะเอามาทำคลิปให้ดูกันด้วยนะคะ และหนังเลสเบี้ยนจีนเรื่องที่ 8 นะคะ ก็คือเรื่อง Mr. High Heels เป็นหนังที่ออกฉายในปี 2016 แค่ชื่อเรื่องเนี่ยก็น่าสนใจแล้วนะคะ ก็คือนายส้นสูง คือหนังเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นหนังเลสเบี้ยนจ๋าอะไรซะทีเดียวนะ แต่ว่าเนื้อหาก็จะมีความเป็น queer อยู่ โดยหนังนะคะเล่าเรื่องราวของริวซิน เป็นหญิงสาวที่ถูกแฟนเก่านอกใจนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ไม่รักผู้ชายอีกเลยนับจากวันนั้น แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ไปปิ๊งผู้หญิงคนหนึ่งนะ เธอชื่อว่าแซมมี่ เธอก็ชอบแล้วก็ตามจีบผู้หญิงคนนั้น แต่ว่าเธอเนี่ยมีเพื่อนตั้งแต่เด็กอยู่คนหนึ่งนะคะ เขาเป็นผู้ชายชื่อว่าหังหยวน เป็นนักออกแบบเกมที่มีความโอตาคุ แล้วเขาก็หลงรักริวซินมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กน้อยเลย แล้วก็พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะใจเธอ จนมีเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งนะคะมาแนะนำให้เขาอะแต่งหญิงเพื่อที่จะแบบเข้าใกล้ริวซินได้มากขึ้น ซึ่งเขาก็ยอมทำตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะแบบอยากจะเอาชนะใจริวซินอะไรเงี้ยก็ยอมปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะ ซึ่งมันก็ได้ผลนะคะ เพราะว่าการที่เขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะมันทำให้เขาอะเข้าใกล้เธอได้จริง ซึ่งพอนานวันไปอะริวซินก็เกิดความรู้สึกดีๆขึ้นจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันค่อยๆพัฒนามันค่อยๆมีช่วงเวลาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่แล้วสุดท้ายนะริวซินก็ระแคะระคายว่าเนี่ยเป็นผู้ชายปลอมตัวมานะไม่ใช่ผู้หญิงจริง ๆ ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าสุดท้ายเนี่ยเธอจะจับได้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง และเรื่องราวมันจะลงเอยยังไงนะคะ หลังจากนั้นก็ต้องไปดูในหนังเต็มๆกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับหนังเลสเบี้ยนจีนเรื่องที่ 9 เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็คือหนังเรื่อง Girls Love เป็นหนังสั้นนะคะที่ออกฉายในปี 2016 ซึ่งหนังก็จะไม่ได้เป็นเชิงหนังเลสเบี้ยนจ๋าอีกเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบตัวเอกเป็นชายข้ามเพศ ก็จะเป็นเรื่องราวแบบแอบชอบกันไปมา มีรักสามเศร้าอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ แต่ความน่าดูของหนังนะคะ คือเขาได้ขายความงานดีของตัวเอก ก็คือมิลเลอร์ซึ่งเป็นนักแสดงที่เป็นชายข้ามเพศนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสาวๆเนี่ยกรี๊ดกันมากเลยนะคะในประเทศจีน แล้วชื่อเสียงของเขาเนี่ยก็ยังโด่งดังไปในหลาย ๆ ประเทศด้วย แล้วเขาบอกว่าฉากเลิฟซีนในหนังเรื่องนี้ค่อนข้างแรง แต่ด้วยความเป็นหนังเอเชียเราก็ไม่เคยดูด้วยไง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงถึงเลเวลไหนเหมือนกันนะคะ ก็ต้องไปตามหาดูหนังเต็ม ๆ กันได้ แต่รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็จะมีใน YouTube ให้ดูอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ที่ description ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ถ้าเพื่อนๆอยากดูก็สามารถจะคลิกตามไปดูกันได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับหนังเลสเบี้ยนจากประเทศจีนทั้ง 9 เรื่องที่เราได้พาเพื่อนๆเนี่ยมาสำรวจดูเรื่องย่อไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกแหละว่าทั้ง 9 เรื่องที่เราเคยดูเนี่ยมีอยู่เรื่องเดียวนะคะ ก็คือเรื่อง Saving Face ปี 2004 เพราะว่าเรื่องนั้นก็เคยทำ spoil เอาไว้เหมือนกัน ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกที่ตัว i ตรงมุมบนด้านขวาเพื่อที่จะย้อนกลับไปดูกันได้นะคะ แต่ว่าอีก 8 เรื่องนะคะ ถ้าหากว่าเรามีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะว่าบางข้อมูลจริงๆเราแปลมาจากภาษาอังกฤษบางทีมันอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนกันไปนิดหน่อยได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนดูแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ และหลาย ๆ เรื่องเองอ่ะจริงๆก็มีพล็อตเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นไปได้อ่ะเราก็จะหามาดูอยู่เหมือนกัน แต่ย้ำว่าถ้าหาได้นะคะ คือถ้าเราหามาดูไม่ได้จริงๆ แบบหาที่ไหนก็หาไม่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เอาเรื่องนั้นมาดูกันนะคะ และเช่นเคยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่ถ้ามีคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปอย่างแน่นอนนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆมีเรื่องราวอะไรที่อยากจะแชร์แล้วก็เล่าให้เราฟังเนี่ยก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะบาย ส่วนเรื่องย่อที่เราแบบอยากอ่านเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยสรุปเรื่องย่อเรื่องเต็ม แกเราไม่ได้เรียงปีอ่ะ นี่มันปี2001อ่ะ อันนี้ขึ้นก่อน น่าลืมเรียงปีอ่ะแก น่ะ มันจะต้องก้าวข้ามความ มันเปรียบเสมือนการเปลี่ยนจากดักแด้นะคะ ไปเป็นหนอนผีเสื้ออีกอะ The Chinese Botanist Daughters เป็นหนังในปี 2007 เป็นหนังที่ออกฉายในปี 2006 แล้วเมื่ออยู่ด้วยกันนะคะหมินลี่กับ บ่าย 2:17 นะ นาฬิกาพี่ก้อยจะดัง แต่แล้ววันหนึ่งนะคะ ลูกสาวของนักสมุนไพรที่เป็น <laughs> ลูกสาวอะลูกชาย